สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่งาน ChiangMai MULTICOSPLAY นะครับผมจัดขึ้นที่โลนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะพาดูบรรยากาศเนาะเที่ยวดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเราจะพาไปหาคอสเพลเยอร์คนต่างๆที่เราสนใจลองถามเขาดูว่าอันนี้ cos เป็นตัวอะไรนะครับมีการหาเสื้อผ้ามายังไงมีแรงบันดาลใจยังไงในการ cos ตัวนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวถ้าฟลุกนะฮะเราชอบคนไหนลองติดต่อมาเป็นนางเอก เอ็ม วี คนต่อไปของเรานะครับผม ไปอ่ะอยู่กับคอสเพลเยอร์ท่านแรกนะฮะในงานนี้นะครับผมอันนี้แต่งเป็นชุดอะไรนะครับผม
ยาเอะมิโกะค่ะ
ยาเอะมิโกะจากเรื่องอะไรครับ
Genshin Impact ค่ะ เป็นเกม
อ๋อเป็นเกมเหรอ Genshin Impact เหรออ๋อเป็นตัวแบบไหนครับไอยาเอะมิโกะอะไรเนี่ย
เป็นรักษาการของศาลเจ้าแกนนารุคามิค่ะ
ถ้าแล้วแล้วทำไมถึงอ่าเลือกตัวนี้มาแต่งครับผม
เป็นเมนหนูค่ะ
อ๋อเราเราชื่นชอบใช่ไหมอ๋อโอเคครับผมน้องอีกคนแต่งเป็นตัวอะไรครับผม
คางูยะค่ะ
คางูยะเหรอคางูยะจากเรื่องอะไรครับ
น่าจะเรื่อง Love is Law ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ดูนานแล้วก็จำชื่อเรื่องไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ๋อแต่เป็นตัวละครที่เราชื่นชอบอืมแล้วแล้วชุดนี่ได้มากันยังไงมาครับเนี่ย
อันนี้สั่งซื้อมา
อ๋อสั่งซื้อมาเขามีสำเร็จอย่างนี้อยู่แล้วอ๋อแล้วก็วิกผมนี่ก็เหมือนกันอ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากครับ ครับ ครับอยู่กับอันนี้แต่งตัวเป็นจากเรื่องอะไรครับ
เป็นชุดแฟนซีอะค่ะ เป็น เจ เค อะค่ะ
อ๋อคือแบบ create ขึ้นมาเองอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคสวยดีเนาะมีคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างครับแนะนำท่านผู้ชมหน่อย
คืออันนี้นัดกับเพื่อนไว้ว่าจะมาธีมสัตว์กันนะคะ
สัตว์อ๋อก็เลยแต่งเป็นใส่หูแมวอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ <laughs> แล้วก็หาเครื่องแต่งกายตามที่มีอยู่อะไรนี้มาโอเคทั้งทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วปก
นี่แต่งมาคู่กันสีขาวสีดำ
อ๋อแต่งคู่กันปกตินี่ชอบคอสเพลย์อย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาเป็นประจำหรือเปล่าเวลาเรามีงานคอสเพลย์อะไรอย่างงี้
ทุกงาน
ก็ก็มาทุกงานค่ะ
ทุกงานเลยเหรอ
ยกเว้นแบบช่วงที่โควิดมันหนักๆจริงๆก็จะเลี่ยงไม่มางานนั้นนะคะ
อ๋อโอเคแล้วมีช่องทางการติดตามอะไรฝากแฟนๆไหมครับผม
อ่ามีค่ะ Facebook นะคะ โอโซมัสึซังค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ O S O M A T S U ค่ะ
โอเคนะครับแล้วของน้องล่ะมีไหม
ทางนี้มีติดตามทาง Facebook นะคะ แล้วก็ ไอ จี ค่ะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ เรียวกะซังนะคะ เอ่อ อาร์ วาย โอ เค เอ แล้วก็ เอส เอ เอ็น ค่ะ
โอเคอ๋อนี่กำลังเช็คนะว่าใช่หรือเปล่า
เปิดเพจร่วมกันเอาไว้ด้วยค่ะ
<laughs> อ๋อมีเพจร่วมกันด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ เป็นเพจเนี้ยค่ะ
อืม
คุโรเนโกะค่ะ
คุรุแอนเนโกะเนาะอันนี้คือน้องเหรอสองสองอันนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าชอบชื่นชอบอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องพวกนี้ยังไงก็ฝากติดตามน้องทั้งคู่ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะ
ครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันครับสวัสดีครับผมช่วยแนะนำหน่อยว่าคอสเพลย์เป็นตัวอะไรกันบ้าง
อ่าเป็นซากุระการ์ดแคปเตอร์ค่ะ
โอ้คาร์ดแคปเจอร์ซากุระ อ๋อการ์ตูนสมัยพี่แบบประถมแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขายังดูกันอยู่ปะยังมีอยู่ปะ
มีค่ะ
เป็นงี้เป็นภาคใหม่เหรอ
อ่าเป็นภาคเชียร์การ์ดค่ะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะแล้วน้องล่ะน้องเป็นตัวอะไร
เป็นไคโลค่ะ
เคโลเป็นกบปะ
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่เหรอ
่ค่ะ เป็นสิงโตเทพ
เรื่องเดียวกันเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะเนี่ย
อ๋อครับผมละน้อง
คอสเป็นตัวเดียวกับพี่เขาเลยค่ะซากุระจัง
อ๋อแต่ว่าเป็นชุดคนละชุดเฉยๆอืมแล้วอันนี้ไม่ไม่มีคาถาเหมือนเขาอะ
อันนี้ภาคแรก มีค่ะแต่อยู่ที่บูธค่ะ
อ๋อไม่มีคาถาจะอยู่ที่บูธเนาะครับผมน้องครับ
ค่ะเพราะเป็นชาวหลามจากเรื่องเดียวกันค่ะแต่เป็นตัวผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชายแมนแมนเลย โอเคแรงบันดาลใจทำไมถึงเลือกครั้งนี้ถึงเลือกคอสจากเรื่อง Cardcaptor Sakura ครับผม อ่าตัวแทน
ดูแล้ว ดูแล้วแบบอยากคอสอะค่ะ อยากเป็นตัวละครนั้นๆนะคะ เพราะว่ามันน่ารักอะไรอย่างนี้
อ๋อ มันสนุกนะ
ใช่
อ่าโอเค เคยคอสเพลย์กันมาก่อนหรือเปล่าคอสเพลย์กันอยู่แล้วเนาะแล้วมีแบบเพจมีช่องทางการติดตามอะไรไหมของแต่ละคน
เคย ค่ะ อย่างของหนูสองคนเป็นชื่อเพจว่าชินโซคอสเพลเยอร์ค่ะ C H I N แล้วก็ S O
U L
ค่ะ
โอเคทำคู่กัน
แล้วก็ cosplayer ค่ะ
โอเคของน้องสองคนเป็นยังไงบ้างช่องทางการติดตาม
เพิ่งเปิดเพจใหม่เลยค่ะ
เพราะว่าอันอันแล้วปิว
N
<laughs>
เปิดใหม่เฉยๆ N U N แล้วก็หกสามตัวค่ะ N U N หก หก หก
เป็นเพจเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเพจคอสรวมรูปคอสเพลย์ที่เคยแต่งมาเนี่ยแหละ
อ๋อเนี่ยฮะ เรารวมนะเขาเคยแต่งคอสเพลย์มาอยู่แล้วก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผม
แต่เพิ่งเปิดก็จะมีนิดหน่อยนิดเดียว
อ๋อโอเคเดี๋ยวก็จะมีทยอยมาเรื่อยๆเนาะวันนี้ก็จะมีแน่นอนละอ่ะครับผมของน้องครับ
อ๋อ เป็นเฟซเลยค่ะ Facebook อ๋อวันนี้พลาดค่ะ A O R
ครับก็ในนั้นก็ลงรูปเราเหมือนกัน เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะเขาจะได้ไปดูกัน <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ครับ อ่า มาอยู่กันต่อกับสองสาวสุดน่ารักของเรานะครับผม อ่าอันนี้จากเรื่องอะไรครับ
หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์ค่ะ
หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์เป็นอนิเมะเหรอ
ค่ะ เป็นอนิเมะกับมังงะค่ะ
อ๋อ ชื่อเรื่องนี้เลยเหรอ <laughs> ชื่อ
จำชื่อญี่ปุ่นไม่ได้
ไม่เคยได้ไม่เคยได้ยินเลย อ๋อ โอเค แล้วแล้วอันไหนคือหนุ่มเย็บผ้า อันไหนคือสาวคอสเพลย์
อ๋อ อันนี้เป็นสาวคอสเพลย์คนเดียวค่ะ เป็นนางเอก
อ๋อ สาวคอสเพลย์อย่างเดียว อันนี้เรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
คนละเรื่องของของหนูเป็นตัวละครจากเกม อาร์ โอ วี ชื่ออาญา
อาร์ โอ วี อ๋อ อาญาเหรอ เป็นพวกสายแท้งหรือเปล่า
เป็น support ค่ะ
เอาไป support เหรออืมโอเคทำไมทำไมถึงเลือกแต่งเป็นตัวจาก อาร์ โอ วี ล่ะ เราเล่นเกมบ่อยอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เห็นว่าน้องน่ารักดีก็เลยแต่ง
อ๋อ โอเค แสดงว่าชอบเล่น
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคแล้วเราติดการ์ตูน
ใช่ค่ะ
<laughs> เลยแต่ง
เล่นทั้งเกมติดทั้งการ์ตูน
แล้วแล้วแล้วชุดในแต่ละคนนี่เอามายังไงตัดเองวะ
อันนี้พี่มาจากจีน อันนี้ช่วยกันทำ
โอ้นี่คือช่วยกันทำเลย
ใช่ค่ะ
อืม แล้วแล้วแล้วนี่คือแบบวาดวาดสร้อยคอเอง
วาดเองเมื่อเช้าตอนนี้เริ่มจางแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อเออโอเค เก่งมากเนาะแล้วปกติคอสเพลย์กันมาอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
หนูคลอดมาสิบปีแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ประมาณประมาณเดียวกันเลยค่ะ
อืม แสดงว่าต้องมีช่องทางการติดตาม
ฝากติดตามเพจ Twins Wister ด้วยนะคะ
วินวิสเตอร์นะคะ
คอส
เป็นเพจทำหูหางนี่เลย
อ๋อทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการขายมีอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่
ขอสะกดให้หน่อยครับ
รับเป็น
สะกดให้หน่อย
T W I N S V I S T H E R ค่ะ
โอเคครับผมยังไงก็ถ้าอยากคอสเพลย์สวยๆ อยากมีหูอย่างนี้อ่ะมีหางอย่างนี้นะครับ ก็ติดต่อมาทางเพจนี้ได้เลยเนาะสามารถ direct message ไปถามซื้อถามอะไรกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับอ่าสองคนแต่งคอสเพลย์จากเรื่องอะไรกันวันนี้
อ่าทางนี้เป็นชิเอลค่ะ เวอร์ชันสุริยันจันทราจากเกมอะค่ะ
อ๋อเกมเหรอเกมอะไรนะ
ค่ะ ยูเม
ยูเมเหรอเป็นเกมออนไลน์เหรอ
ใช่
ที่ collab กับอ่าอะไรนะแบ็คบัล
อ๋อ
collab กับอืมแบ็ควอลเลอร์ใช่
เลอร์ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
ในอนิเมะจะไม่มีค่ะ
อ่าทำทำไมถึงแต่งอย่างนี้เป็นเกมจีนหรือเปล่าใช่ไหม
อ่าอันนี้แต่งเป็นจงหลีจากเกนชินที่เอามาสลับชุดกับหลานจ้านค่ะ
อ๋อครับผม
ออกมาเป็นแบบนี้
ที่เอล
จากแบ็คบัลเลอร์
อ๋อเรื่องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยค่ะ
อ๋อคนละเรื่องโทษทีถามถึงเสื้อผ้าหน่อยนะครับแรงบันดาลใจอันนี้เหมือนในเรื่องที่เราอ่าดูเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนจากตรงกับ
อันนี้จะตรงคาเลย
character เลย
เป๊ะเลยโอ้แสดงว่าหาซื้อไม่ได้เราต้องทำเองใช่ไหมอย่างเงี้ย
เป๊ะเลย อ่า อันนี้หาซื้อได้ค่ะ
อ๋อหาซื้อได้
แต่ว่าแต่ว่ามันจะแพงหน่อย เพราะว่า
อ๋อ
ช่วงนี้ก็คือไม่มีขายแล้วอะไร
แสดงว่าเราทำเอง
อันนี้คือเช่ามา
เช่ามาเหรอ
ทั้งชุดเลย
อ๋อคือเขามีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนาะ
ส่วนอันนี้ อันนี้ซื้อมาเป็นชุด official ซึ่งไม่มีขายแล้ว
ไม่มีขายด้วยเป็น limited ด้วยนะโอ้สุดยอดเลยนะฮะปกติเคยคอสเพลย์กันอยู่แล้วหรือเปล่า
วัดอยู่แล้ว
คอสประจำ
อ่า แต่อันนี้เพิ่งมา cos ได้เมื่อเมื่อเมื่อต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาก็คืองานแรกก็คือลำปาง
อ๋อนี่เพิ่งสดๆร้อนๆเลย่
ใช ค่ะ
ชื่นชอบไหมติดใจเลยมาอย่างนี้ต่ออย่างเงี้ยเหรอ อ๋อโอเคครับผมอันนี้อันนี้คอสมานานเท่าไหร่ละ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่าเพิ่งเพิ่งกลับมาคอร์สได้สองปี แต่ว่าก่อนหน้านี้คือคอร์สมาทั้งหมดเก้าปีแล้ว
อ๋อโอเคครับผมแล้วมีอย่างนี้มีช่องทางการติดตามไหม
มี
ให้แฟนๆหน่อยอ่ะครับผม
จะเป็น Facebook เจ้าหมูสีชมพูในทุ่งโดจินค่ะ
ฝากแฟนๆไปติดตามให้ด้วย
อ่าอันนี้จะเป็น ไอ จี ค่ะ
ไอจี ครับผม
underscore i แล้วก็ตัว e สามตัวข้างหลัง แล้วก็ under
I C I C E
i c e แล้วแต่ e อะสามตัวนะคะ
รวม E ตัวแรกไหม
รวมค่ะ
รวมเนาะโอเค
แล้วก็ underscore ขีดอีก แล้วก็ศูนย์สาม
อ่าโอเคฝากไปติดตามน้องๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับครับผมตอนนี้อยู่กับ
อ่าน้องเจแปนค่ะ
สอนชัยครับ
<laughs> อันนี้แต่งจากเรื่องอะไรกัน
อ่าจากเกมเกนชินค่ะ
เกมเหรอโอ้แสดงว่าชอบเล่นเกม
ค่ะ ชอบค่ะ ชอบตัวละคร
<laughs> ชอบตัวละครเกมนี้ตัวละครมันเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เหมือนกันป่ะเกมเหมือนกันป่ะ
ครับผมแต่เป็นเวอร์ชัน
เกมเหมือนกัน
fan art ครับ เป็นเวอร์ชัน fan art ไม่ใช่ของ skin ในเกมนะครับ
อ๋อ fan art ที่เราแบบไปดูมาแล้วเราแบบชื่นชอบอย่างเงี้ยเนาะ
เปล่าค่ะชุดมาไม่ทัน
เลยแต่งตาม อ๋อ <laughs> อ่ะโอเคอันนี้ตัวอะไรครับผม
ยาเอะค่ะ
ยาเอะเหรอ
ค่ะ
ยาเอะนี่เป็น character เป็นยังไงอ่ะในเรื่อง
น้องก็จะแบบเป็นคุณแม่อะค่ะแบบ
เป็นคุณแม่อ
น่ารักน่ารักปุ๊กืปิ๊กอะไรอย่างนี้
ม
คุณแม่ยังไงวะ
น้องก็จะเป็นแม่ไหม
ก็คือเราชื่นชอบตัวนี้ก็เลยแต่งคอสเพลย์เป็นตัวนี้โอเคครับผมแล้วตอนนี้ชื่ออะไรครับ
เป็นอายาโตะครับ
อายาโกะเป็นผู้หญิงเหรอ
ครับ เป็นผู้ชายครับ
นึกนึกว่าชื่ออย่างนี้เป็นผู้หญิงทำไมถึงชื่นชอบอายาโกะครับ
ไม่ได้ชอบครับแฟนชอบครับ
อ๋อโอเคโอเคก็คือแฟนให้เราแต่งนั่นเอง
ใช่ครับ
<laughs> ดีเนี่ยเต็มใจ หรือว่า
สุด
อ๋อเต็มใจอยู่นะ
แค่ฟังน้ำเสียงก็รู้แล้วว่าเต็มใจ
เต็มใจเต็มใจ
โอเคปกติคอสเพลย์กันอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ครับผมมีช่องทางการติดตามไหม
มีค่ะ
ครับผม
ชื่อเฟซว่า Japan ค่ะ มี TikTok ด้วยนะคะ ชื่อว่า J A P X N ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
เฟซ Japan เฉยๆเนี่ยนะมันจะไปซ้ำเยอะอะไรแบบขอขอเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมขอเปิดให้ดูหน่อยจะได้รู้ว่าเพจเนี้ยถูกต้อง
ไม่ใช่เพจเป็นเฟซส่วนตัว
อ๋อเฟซส่วนตัวใช่ไหมโอเคอ่าอันนี้นะเข้าไปติดตามได้เลยคอสเพลย์สวยๆทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็บังคับแฟนด้วย <laughs> โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับครับอ่าตอนนี้อยู่กับ
เวนจาก League of Legends ค่ะ
อ่า League of Legends แอล โอ แอล อะเหรอโอ้
แล้วก็เนซึโกะจาก Demon Slayer ค่ะคิเมซุโนะยายบะค่ะ
Dragon Slayer
Demon Slayer
อ๋อ Demon Slayer โอเคครับผม
น้องหูเต๋าจาก Genshin Impact ค่ะ
เกมแนะนำหน่อยตัวตัวละครเราเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเกวนเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่ได้รับพลังค่ะทำให้กลายเป็นมนุษย์มีร่างกายมีเนื้อมีหนังจริงๆนางจะมีอาวุธที่เป็นกรรไกรประจำตัวแต่ว่าไม่ได้พกมา
แอล โอ แอล ใช่ไหมเป็นสายไหนอะเวลาสู้อะในในเกมอะ
นางเป็น fighter ที่สามารถใช้พลังเวทค่ะ เป็น fighter เวท
ก็คือเป็น mage ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น mage สาวสวยเลย
ใช่ค่ะใช้กรรไกรเป็นอาวุธ
โอเค <laughs> แล้วร้านนี้เป็นตัวแท้ๆเลยไหมหรือเป็น skin หรือว่าเป็นยังไง
เป็นตัว original
original เลยสวยมากนะฮะดูว่ามีรายละเอียดด้วยมีตาเป็นสีฟ้าด้วยโอเคอ่ะต่อไปของน้องครับผม
ค่ะก็เนซึโกะนะคะเป็นตัวละครน้องสาวจากตัวละครหลักอย่างชันจิโร่นะคะก็ตัวเนซึโกะเนี่ยเป็นอสูรนะคะแล้วก็เป็นอสูรที่อยู่ฝั่งตัวเอกค่ะเป็นอสูรที่ไม่รับคำสั่งจากฝั่งตัวร้ายค่ะก็เป็นตัวละครหลักของเรื่องเหมือนกัน
ตัวนี้เราก็เห็นคอสกันเยอะอยู่
ใช่ค่ะเด็กๆชอบ
ต้องต้องคาบไอ้นี้ด้วยใช่ไหมไม้ไผ่
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ด้วยเนาะ
แล้วพอโควิดเนาะก็เลย
<laughs> คาบไม่ได้
คาบแมสกันละกัน
หรือหรือไม่เราเราอาจจะแบบทำแมสที่เป็นรูปไม้ไผ่ตรงนี้มาเลยนะ ก็เข้าท่าดี <laughs>
น้องเป็นเออหัวหน้าของโถงหวังเชิงค่ะเป็นแบบนักจัดงานศพ
นักจัดงานศพ สัปเหร่ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ Genshin Impact ใช่ไหม
น้องเป็นธาตุไฟค่ะใช้หอก
แล้วชุดแต่ละคนนี่จัดหากันมายังไงบ้างครับผม
เช่าคนนี้ค่ะ
อ๋อปล่อยเช่ารับปล่อยเช่าโอ้
อันนี้เช่ามาจากทางใน Facebook อีกทีค่ะไปอ่าไปสรรหาอ่าชุดจากในกลุ่มเช่าชุดคอสเพลย์ค่ะก็จะมีคนที่อ่าเปิดค่ะเปิดเช่าอะไรแบบนี้ค่ะก็ไปตามเช่ามา
ก็คือเช่ากันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าตัดเย็บเอง
ใช่ค่ะ
เราคอสเพลย์กันมานานหรือยัง
น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีค่ะประมาณแต่ว่าพอโควิดหยุดไปก็เพิ่งกลับมาคอสช่วงหลังค่ะ
แสดงว่ามีช่องทางการติดตามด้วย ฝากให้แฟนๆหน่อยครับผม
อ่า ไอ จี นะคะ X Makina X M I K A underscore N A ค่ะ
ครับผมไปติดตามกันได้นะครับผม
ช่องทางการติดตามนะคะซากาโตะนิวารอส นะคะ ทาง Facebook ค่ะ
ครับผมอ่าน้อง
ค่ะ Facebook ค่ะ
น้องนักทำศพอ่ะ
Facebook แป้งสุภาพรนะคะ P A N G ค่ะ S U P A P O R N ค่ะ
โอเค อย่าลืมตั้งเป็นสาธารณะนะ รูปที่เราอยากโชว์นะอ่าจะได้จะจะให้แฟนๆเข้ามาดูนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับคอสเพลย์ให้สนุกครับผม ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กับขงเบ้งจากการ์ตูนเรื่องอะไร
จากอาคงเบ้งเจาะเวลามาปั้นดาวครับผม
มาปั้นดาว ขงเบ้งเนาะแล้วก็กับ
กับเอโกะค่ะ
เนโกะ
เอเอโก
อ๋อเอโกะนึกว่าเนโกะเอโกะจากเรื่องอะไรครับ
เรื่องเดียวกันค่ะ
เรื่องเดียวกัน
เอ้าเรื่องเดียวกันเลยเหรอ
ครับคือในเรื่องคือขงเบ้งตายจากศึกที่โกโตแล้วก็กลับชาติมาเกิดที่ชิบูย่า
เออ เฮ้ย
แล้วก็มาแล้วก็มาปั้นน้องให้กลายเป็นไอดอล
อันนี้ โอ้โห
ครับผม
น่าสนุกมากเลยดูได้ช่องทางไหนเนี่ย
ครับอ่าบิลลี่บิลลี่ครับผม
บิลลี่บิลลี่เนาะเออ
ครับผมถูกดูอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับผม
ไปดูกันด้วยนะครับอ่ะทำไมถึงเลือกคอสเป็นตัวนี้ครับผม
เราส่วนตัวเป็นคนชอบขงเบ้งชอบอ่าอ่านวรรณกรรมอยู่แล้วแล้วพอมาดูเรื่องเนี้ยคือตัวเองเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบเป็นประวัติศาสตร์เป็นสายหนักอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
เนื้อเรื่องอ่ะคือตัวเองเป็นคนชอบเข้าผับมันก็เลยแบบ
ครับ
match กันพอดีก็เป็นมันคือเข้าทางเราก็เลยก็
อ๋อ
cos ครับผมและอย่างคือส่วนตัวชอบขงเบ้ง
คือแบบทั้งประวัติศาสตร์ทั้งโลกปัจจุบันเลยโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมแล้วนี่ทำไมถึงชอบเหมือนกันหรือว่าไงหรือว่า
ใช่ครับผมเป็นอย่างนั้นครับผม
อ๋อ
โดนบังคับมา
<laughs> ก็กึ่งๆค่ะ แต่ว่าก็ก็ชอบเหมือนกันนิดนึงค่ะ ตรงที่ว่าเออเราชอบร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับตัวละครในเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผมก็คือในเหมือนตัวในเรื่องเลย
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ชุดเอามายังไงเอ่ยยังไงเล่าที่มาหน่อย
อ๋อชุด ชุดนี้คือไปไปเลือกผ้าจากกาดหลวงแล้วก็ให้เพื่อนตัดให้ครับผม
โอ้จ้างตัดแต่ผ้าจากกาดหลวงเลยขออนุญาตนะฮะอืมโอเค
ครับผมเชิญครับผม ครับผม
ก็เป็นแบบชุดสีนี้เลยไหมในเรื่องตามนี้
อ่าใกล้เคียงครับผม
ใกล้เคียงเลยเนาะ
ครับผม
คอนเซปต์ประมาณนี้
ครับผม
โอเคแล้วก็มีพัดอันนี้พัดอะไรเนี่ย
พัดพัดขนนกครับผม
<laughs> คนนก
ครับสั่งจาก Lazada ได้
อะไรสดาครับผมอันนี้แล้ว
ครับผม
เหมือน
เอโกะเอโกะแต่งตัวอย่างนี้เลยใช่ไหมสไตล์นี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะสไตล์นี้ค่ะ แต่ว่าเออตรงเสื้อนี้ต้องเปลี่ยนสีนิดนึงอะค่ะก็ต้องรอสั่งที
อ๋อแล้วแล้วแล้วสุดท้ายเรื่องเนี่ยไปปั้นเอโกะเป็นไอดอลแล้วได้เป็นไอดอลป่ะ
ตอนนี้ถ้าในหนังสือหรือว่าในอนิเมะตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยเริ่มเป็นผู้ติดตามใน ไอ จี ประมาณหมื่นกว่าคนละ
โอ้ยเริ่มดังโอ้โอเคฝากช่องทางการติดตามของสองคนหน่อย
ครับอ่าเฟซครับอ่าชนะชนนะครับผม C H A ครับ
ครับผม
N A แล้วก็ C H O N K I M S A N G ครับผม
อ่าโอเคครับผม
ค่ะ ไอ จี นาดาว underscore nt ค่ะ
โอเคฝากไปติดตามทั้งสองคนด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กับสาวสวยน่ารักสองคนนะครับผมอ่าอันนี้คอสจากเรื่องอะไรครับผม
การยูจาก Genshin Impact ค่ะ
โอ้เป็นเกมน้องนะครับ
อันนี้คอจากเกม Valorant ค่ะชื่อตัวละครชื่อนีออน
อ๋อ Valorant ที่ชอบโฆษณาใน YouTube ใช่ไหมสวัสดีอะไรนะสวัสดีผู้เล่น Valorant อะไรนะ
หนีไปค่ะ
หนีไปหนีไปตัวละครเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ตัวละครจะเป็นคนที่บ้างานอะค่ะ แล้วก็ขี้อายค่ะ
อ๋อขี้อายเนาะเหมือนเหมือนตัวเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้ขี้อายค่ะ
อ๋อตัวไม่ได้ขี้อายแต่ว่าตอนวันนี้ดูเป็นขี้อายต้องให้เหมือนตัวละครงั้น
ต้อง keep character ค่ะ
ต้อง keep character โอเคน้อง Valorant
ก็ตัวละครนะคะเป็นตัวที่อ่าเป็นตัวละครที่มีพลัง Radiant ค่ะมีความสามารถในการใช้พลังซึ่งตัวละครนี้นะคะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะหัวรั้นแล้วก็แก่นพอตัวเลยค่ะ
กันหมายถึงว่าทีมเขาไปอย่างนี้เราไป
ล่นไปเลยค่ะ วิ่งไปเลย
เลยโดนด่าเลย
ค่ะอ่ะใช่ค่ะ เป็นนักวิ่งเท้าไฟของทีมใช่ค่ะ
โอเคครับผมแล้วอ่าเสื้อผ้าชุดเราจัดหามายังไงครับ
ค่ะก็ซื้อมาค่ะ
อ๋อซื้อมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ซื้อมาทำเองหรือว่ามันมีเป็นสำเร็จอยู่แล้ว
จะมีเป็น pre-order ค่ะ
เอาเป็น pre-order ด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตัวนี้ฮิตฮอตเขาทำมาอย่างนี้เลย
ฮิตค่ะ
ครับผมแล้วของน้องล่ะ
อ๋อหนูอ่าซื้อของมา mix กันเอง
ประมาณนี้เลยใช่ไหมตัวใน Valorant ก็แต่งใส่เสื้อประมาณนี้เลยใช่ไหม
คืออันนี้เป็นชุด private ค่ะหนูเอามาแต่งเองเพราะว่าชุดเต็มยังไม่มีค่ะ
แต่ทรงผมนี่เป็นประมาณนี้
ใช่เป็นแบบนี้เลยค่ะ
แล้วแล้วอ่าโทษนะถุงมือกับปลอกแขนอะไรพวกนี้แหละครับ
อันนี้เพื่อนให้ยืมค่ะ
เป็นทรงประมาณนี้เลยใช่ไหมในเกมก็เป็นทรงประมาณ
อย่างนี้เลยค่ะ
แล้วตรงคิ้วเนี่ยอะไรโทษที
เป็นอ่ะคือน้องมีพลังไฟฟ้าค่ะแบบว่าต้องควบคุมพลังไว้ต้องแปะแผ่นอะไรอย่างนี้ไว้ตรงหัวค่ะเพื่อแบบไม่ให้พลังมันล้นออกมา
เป็นที่มาของทำให้ผมมันชี้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับผมงั้นฝากช่องทางการติดตามให้หน่อยให้แฟนๆหน่อยครับผม
สามารถติดตามได้ที่เฟซชื่อว่า Liz L นะคะ L I Z Z E L L E ค่ะ
เป็นเฟซส่วนตัวเนาะถ้าเราจะโชว์รูปไหนก็เปิดสาธารณะนะครับเดี๋ยวแฟนๆจะตามเข้าไปกดไลค์กัน
ก็มอนซุปนะคะ M O N S O U P ค่ะ เป็น Facebook ส่วนตัว
ขอบคุณมากครับผมสองคนครับผมสวัสดีครับอ่าตอนนี้เราอยู่กับ
พิมค่ะ
ครับผมอันนี้แต่งตัวเป็นตัวละครอะไรจากเรื่องอะไรครับ
คอสไอชาชุดลูมีนเป็น art ของงานวีเฟต้าที่กรุงเทพค่ะ
คืออะไรนะ
ไอชาไอชา VTuber ไทยไอชาไอซิกาวัฒนาโรจน์
VTuber เหรออ๋อคราวนี้ cos เป็น VTuber กันแล้วเนาะเป็น VTuber เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็คอนเทนต์ทั่วไปค่ะมันจะมีทั้งไลฟ์ร้องเพลงมีไลฟ์ไปเที่ยวล่าสุดเพิ่งมี vlog ไปเที่ยวงานหนังสือที่กรุงเทพอะไรประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนั้นโอเคแล้วคอสเพลย์มานานหรือยัง
cos มาจะแปดปีแล้วค่ะ
cos มานานแล้วเนาะ
ค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามให้หน่อย
ค่ะช่องทางการติดตามติดตามได้ที่ Facebook บีมทิตยากรนะคะ B E A M T I T I A R Y A K O R N ค่ะ ไอ จี แอท สกานากิ สามสี่ห้าหกค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนิดนึงอ่าเสื้อผ้าเป็นยังไงแนะนำให้แฟนๆหน่อยครับผม
เสื้อผ้าก็
นี่ได้มายังไงสั่งตัดสั่งหรือว่ามาทำเองหรือว่าเย็บเองอะไร
พี่จีนมาค่ะชุดก็สวยดีแต่ก็รอนานหน่อย
รอนานหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ชุดเหมือนที่ตัวอย่างตัวละครเราเลยหรือเปล่า
ชุดนี้เป็นชุดของตัวละครในเกมเกนชินค่ะคือลูมีนค่ะ
ครับผมตัวละครนี้เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ตัวละครนี้เป็นนักเดินทางค่ะที่ตกลงมาในโลกของตัวเนื้อเรื่องในเกมหนูก็จำไม่ได้แล้วมันเป็นต้นเกมแล้วก็เดินทางไปเมืองต่างๆค่ะเพื่อตามหาพี่ชายของตัวเองค่ะ
อ๋อแล้วเจอไหม
ยังไม่เจอค่ะ
ยังไม่เจอเรื่องยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังไม่ถึงค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับครับผมผมครับครับวันนี้ตอนนี้อยู่กับอ่า
ชื่อแก้มค่ะ
ครับผม
ค่ะชื่อเบนค่ะ
เป็นตัวอะไรจากเรื่องอะไรกันครับ
อ่าคอสเพลย์เป็นโมนาค่ะจากเกมเกนชินค่ะ
โอ้เกมเกนชินวันนี้เยอะมากเลยนะ
ใช่
วันนี้เห็นเกมเขาฮิตกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ระดับนึงค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
อ่าคอเป็นอากิเรล่าจากคาเมนไรเดอร์รีไวท์ค่ะ
คาเมนไรเดอร์รีไวท์ไอ้มดแดงเหรอ พี่ดูถึงไอ้ซูเปอร์วันเองอะ <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาเป็นอะไรนะรีไวซ์ใช่ไหม
เป็น Revice
อ่าโอเคทำไมถึงคอสเป็นตัวนี้ครับ
เป็นตัวที่อ่ารักจงรักภักดีต่อท่านกิฟเพียงผู้เดียวอะไรแบบใช่ค่ะเป็นตัวร้ายค่ะ
ท่านกิฟ ท่านกิฟเป็นตัวร้าย
ใช่
แล้วเราเป็นก็เป็นตัวร้ายด้วยเป็นลูกสมุนหลักของท่านกิฟ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนตัวเองแล้ว
อ๋อ เปลี่ยนตัวเอง
แปรพักตร์
โอเคคาเมนไรเดอร์รีไวฟ์นะครับแล้วก็อาเกมเกนชินตัวนี้เป็นตัวละครชื่ออะไรนะขอโทษอีกรอบนึง
อ่าโมนาค่ะ
โอน่าโอน่าเป็นตัวละครแบบไหนครับเป็น
ค่ะ
mage หรือเปล่าเท่าที่ดู
เป็น <laughs> เป็นนักเวทค่ะใช
เป็นนักเวทก็คือเป็น
่
mage นะเนาะ
ประประมาณนั้นก็ได้ค่ะ
ใช้ใช้พลังแบบไหนฮะเป็นน้ำแข็งเป็นอะไรเงี้ยป่ะ
เอ่ออันนี้จำไม่ได้จริง
จำไม่ได้ไม่เป็นไรบางบางทีเราก็ชื่นชอบเห็นก็ชอบเราก็คอสเนาะ
ๆใช่
อาจจะไม่ได้รู้ลึก
ประมาณนั้นใช่ค่ะ
อ่าอ่าโอเคไม่เป็นไรเป็นความชื่นชอบถามถึงเรื่องเสื้อผ้าหน่อยดีกว่า
ค่ะ
แต่ละคนมีการจัดเตรียมเสื้อผ้ากันมายังไงบ้าง
ของหนูนะคะส่วนหนูจะเน้นแบบเป็นร้านเช่าค่ะตามใช่ค่ะตามเฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความว่า
เป็นเช่าเอาเนาะ อ๋อ
ตัวเองเป็นคนไซส์ใหญ่ค่ะ
ครับ
ไซส์ธรรมดามันอาจจะหาค่อนข้างยากก็เลยจำเป็นต้องหาเช่ามากกว่าแล้วมันจะได้ครบกว่าและราคาถูกกว่าที่เราซื้อมาสะสมเองค่ะ
อ๋อ เช่านี่ที่เดียวจบปะ
จบค่ะจบค่ะได้ทั้งชุดวิกแล้วก็รองเท้า
มีชุดมีวิกหมวก
ค่ะแต่รองเท้าถอดแล้วค่ะเจ็บ <laughs> เจ็บ
อ๋อเป็นยังไงรองเท้าถอดเป็นรองเท้าแบบไหนอ่ะ
เป็นเอ่อคัชชูสีทองค่ะ
อ๋อก็คือมันเจ็บเจ็บส้นใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมันเจ็บค่ะเดินมาทั้งวันแล้วก็เลยถอดค่ะ
โอเคไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ของน้อง
จะเน้นไปทางด้านทำเองค่ะทำชุดเองใช
ทำเองอะเนาะโหเก่งมากเลยตัวนี้ก็เป็นผ้าเราเอามาตัดเย็บเองหรือเปล่าประมาณนี้
่ เป็น อ๋อชุดนี้เป็น ดี ไอ วาย มาจากชุดเดรสที่อยู่ในบ้านอีกทีหนึ่ง
โอ้เก่งมากเก่งมากอันนี้สร้างสรรค์ด้วย
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วเหมือนเหมือนไหมหรือว่าคล้ายๆหรือว่ายังไงบ้าง
เอาคล้ายๆก็พอค่ะ
คล้ายๆเนาะ
<laughs> ค่ะ
ประมาณนี้แล้วแล้วดวงตานี่คืออะไรเนี่ย
ใช่ เป็นท่านกิฟต์ <chuckles>
ฮะ
เป็นเหมือนเป็นแค่ตกแต่งของชุดเฉยๆ
มีมีแบบใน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 เรื่องมีไหม
เป็น detail ของ มีค่ะมี
อ๋อเป็นดวงตาลักษณะนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคครับผมขอขอหมุนต้นหน่อยผมให้แฟนๆดูอ๋อโอเคน่ารักมากอ่ะอ่าโอเค
ใช่ ค่ะ
<laughs> อ่ะสองคนคอสเพลย์มานานหรือยัง
โอ้ โอ้ ตั้งแต่ใหม่มหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็อยู่
ปีนี้เข้าปีที่สิบ
ปีสี่
โอ
ปีที่สิบแล้วใช่
้ นานแล้วสักพักนึงแล้วเนาะมีช่องทางการติดตามให้แฟนๆไหม
ชื่อเบนนะคะช่องทางการติดตามทำ YouTube อยู่ช่อง Smiling Time ค่ะชื่อเฟซชื่อเบญจพรมีชำนาญนะคะค่ะ
ช่องทางการติดตามนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook ค่ะ แล้วก็ ไอ จี ค่ะ ชื่อกวินธิดาค่ะอ่าส่วน ไอ จี จะชื่อ เค ดับเบิลยู ที ดี แล้วก็ underscore เค เอช เอ เอ็ม สี่สาม ค่ะ
โอเคก็ฝากติดตามน้องทั้งสองคนด้วยนะครับก็จะมาคอสเพลย์น่ารักน่ารักให้พวกเราดูกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับครับผมตอนนี้อยู่กับ
พวกเราเป็นกลุ่มที่แต่งชุดแแบบ reenactor ครับคือ
Reenactor คืออะไรครับผม
คือแบบ
จำลอง
อ่าจำลองประวัติศาสตร์ครับ
จำลองประวัติศาสตร์เนาะอ่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยว่าแต่งเป็นอะไรกันบ้างนะครับผม
อ่าผมแต่งเป็นชุดขุนนางญี่ปุ่นสมัยเฮอันครับ
เป็นพระญี่ปุ่นครับผม
พระญี่ปุ่น
เป็นตำแหน่งอาจาริครับ
อะไรนะอาตาลิ
อาจาริครับ
อาจาริ
ครับ
ผมเป็นแต่งชุดเกราะซามูไรครับผม
เกราะซามูไรญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ของผมเป็นยากุซ่าช่วง เจ็ดสิบ ย่านโกเบครับ
ย่านนั้นคือใส่อย่างนี้เลย
ใส่อย่างนี้ครับ
โอเคถามแรงบันดาลใจกันก่อนว่าทำไมถึงเป็นตัวนี้กัน
อ๋อเพราะว่าพวกเราแต่เดิมก็ชอบชื่นชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้วครับแล้วก็ในประวัติศาสตร์มันมีเรื่องให้เล่นเรื่องให้เล่าเยอะแยะเลยครับก็เลยแบบแต่งแนวนี้กันครับ
ประมาณนี้เนาะอันนี้อะไรนะขุนนางใช่ไหม
ขุนนางครับเป็นขุนนางเขาเรียกว่าชุดคาริกินุนะครับ
ขอรายละเอียดชุดหน่อยเป็นยังไงบ้าง
รายละเอียดชุดก็คล้ายๆกับชุดขุนนางจีนนะครับจะใส่หมวกทรงสูงแล้วก็ใส่ใส่เสื้อคอกลมที่มีที่เหน็บอยู่ตรงคอนะครับ
แล้วก็เป็นชุดประมาณนี้เนาะ
เป็นชุดประมาณนี้
มีห้อยย่ามด้วยใช่ไหม
อ๋อนี่ไม่ใช่ครับ
ไม่เกี่ยว
ส่วนตัวครับ
ครับผมอ่าหลวงพี่ครับผม
ครับผมก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นกิโมโนแบบของพระเลยนะครับมันจะยาว
อ๋อนี่มีย่ามพระอันนี้ป่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ย่ามครับอันนี้เรียกว่าจีวรครับ
จีวรใช่ไหม
เรียกว่าโกโจเกสะครับ
โกโจเกสะ
ครับโกโจ
บ้านเราเหมือนสบงว่า
เราๆนั้นครับ
ประมาณประมาณ
ครับแล้วตอนนี้คือถ้าเป็นตำแหน่งสูงเนี่ยยิ่งสูงจะเป็นสีม่วง
อ๋อนี่คือเจ้าอาวาสเลยที่ไหนเงี้ย
ครับผมแล้วก็จะมีผ้าพัดคอ
อ๋อ
แต่ผ้าแล้วต้องปิดคอด้วยเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย
เขาเขาปิดหมดครับแต่ส่วนคอเนี่ยยังไม่ได้ปิดก็เลยจะเป็นต้องปิดไว้เพื่อการสีกาเห็นครับ
ครับคือในญี่ปุ่นเขามันจะสับกับไทยก็คือไทยคือหลวงพี่ไปอ่อยสีกาแต่เนี้ยที่ญี่ปุ่นสีกาจะอ่อยหลวงพี่ครับ
ก็คือเราต้องป้องกันการเกิดอารมณ์ทางเพศครับนี่เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะเราก็เห็นกันแล้วตามข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะโอเค
ครับ
ครับ
ผมก็แต่งเป็นเกราะซามูไรครับเป็นงาน handmade ครับผม
โอ้นี่ทำเองหมดเลยเหรอ
เป็นของรุ่นพี่ครับผม
สุดยอดเลย
พอดียืมแกมาครับของผมยังไม่เสร็จยังยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย
ตัวนี้อธิบายหน่อยทำมาจากอะไรบ้างเนี่ย
เป็นมีเชือกครับเป็นเชือกแบนไว้ที่ว่าเชือกรัดของมอไซค์รถกระบะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็นพลาสติกครับที่เอาไว้รองพื้นกระเป๋าครับ
ดันทรงใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เป็นผ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วก็มาตัดรวมกันเป็นตัวนี้โอ้สุดยอดเลยเนาะแล้วก็มีรองเท้ารองเท้านี่ทำเองด้วยป่ะ
ใช่ครับรองเท้านี่เป็นรองเท้าวาราจิครับเป็นรองเท้าฟางครับแต่นี่ตัวนี้ใช้วัสดุที่หาได้ง่ายครับ
ขออนุญาตอาหมุนหมุนหมุนให้ท่านผู้ชมหน่อยข้างหลังก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะส่วนดาบนี่เป็น
เป็นดาบไม้ครับเป็นคาตานะครับผม
คือยากุซ่าทั่วญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะนิยมปิดกระดุมแล้วก็ใส่เนคไทครับแต่ของโกเบนี่เขานิยมเปิดอกครับ
เพราะว่า
สร้างความแตกต่างไม่อยากให้เหมือนแก๊งอื่นครับแล้วยิ่งตำแหน่งสูงเขาจะใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทแต่ถ้าเป็นหัวหน้าแก๊งจริงเขาจะใส่แค่ชุดวอร์มครับ
คือจะไม่แต่งไม่แต่ง
จะแต่งเรียบๆเหมือนคนปกติครับแต่แต่พวกลูกน้องจะแต่งตัวซ่าๆอย่างนี้หน่อยครับ
โอเคแล้วทำไมเราถึงเลือกเป็นยากุซ่า
เพราะว่าผมติดมาจากเกมยากุซ่าภาคสองครับ
มีช่องทางการติดตามของผู้คนไหมอันนี้คอสด้วยกันหรือเปล่า
หรือว่ารวมกันเฉพาะกิจครับ
รวมเฉพาะกิจเนาะ ใครมีช่องติดตามมั่ง
อ๋อคือตอนนี้มีเพจเราจะมีเพจยิงธนูขี่ม้าแนวญี่ปุ่นครับ
ครับ
เรียกว่าชื่อกลุ่มว่า ChiangMai ยาบุซาเมะคลับนะครับใครใครสนใจเรื่องการขี่ม้ากับยิงธนูสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับผม
โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้อยู่กับน้อง
ชื่อมัดหมี่ค่ะ
มัดหมี่เนาะคอสเพลย์เป็นตัวอะไรจากเรื่องอะไรครับ
มาคอสเพลย์เป็นน้องคลีจาก Genshin Impact ค่ะ
อ๋อเป็นตัวแบบไหนน้องคลีเนี่ย
น้องคลีก็เป็นเด็กซนๆค่ะชอบเอ่อก่อเรื่องไปทั่วนิดนึงค่ะ
ก่อเรื่องไปทั่วแล้วทำไมเราถึงคอสเป็นน้องคลี
เพราะว่าชอบน้องคลีด้วยค่ะแบบน้องน่ารักดีก็เลยแบบเอออยากลองคอสเพลย์เป็นน้องดูค่ะ
อ๋อในเกมนี่เป็น character เป็นยังไงใช้อะไรอาวุธอะไร
ใช้เป็นระเบิดค่ะ
เป็นระเบิดนะวันนี้พกลูกระเบิดมาป่ะ
ไม่ได้พก
อ๋อไม่มีเหรอ <laughs> โอเคแล้วเราคอสเพลย์มานานหรือยัง
เพิ่งอันนี้เป็นครั้งแรกเลย
โอ้ครั้งแรกเลยเหรอโอ้ทำไมถึงมาคอสเพลย์ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าชอบแล้วก็แบบอยากลองอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ
แล้วก็ชอบเล่นเกมด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคมีช่องทางการติดตามไหมให้แฟนๆหน่อย
ไม่มี
ยังไม่มีเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าได้คอสเพลย์อีกหน่อยก็
ค่ะ
เปิดช่องอะไรอย่างนี้เนาะ
เพิ่มค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กับ
ชื่อครีมค่ะ name cos เคียวค่ะ
ครับผม
พึ่งค่ะ name cos ฮารุ
ครับผม
ชื่อเย็นนะครับ name cos ก็เย็นเลย
ครับผมอันนี้แต่งตัวเป็นจากเรื่องอะไรกันครับ
เกนเกนชิน
เกนชินใช่ไหมเป็นตัวละครอะไรอ่ะแนะนำหน่อยครับ
ไรเดนค่ะ
โอเคทำไมทำไมถึงแต่งเป็นไรเดนหรือว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นคนแนะนำให้ใช่อย่างนี้หรือเปล่า
ก็ประมาณนั้น
อ๋อแล้วแล้วของน้องเป็นตัวอะไรครับ
เป็นภูเต๋าค่ะอะไรคะสับปะเหร่อค่ะ
อ๋อเหรออุ้ยคุ้นๆเหมือนกับมีคนแต่งเหมือนกันแต่เขาไม่มีอย่างนี้นะอันนี้เราทำเองหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย
เป็นพี่ที่รู้จักเขารับทำ prop อยู่แล้วค่ะเขา
อ๋ออันนี้เป็นเป็นอาวุธประจำกายเหรอครับอ๋อเรียกเรียกว่าอะไรอ่ะ
Staff of Homa
อ๋อ staff เหรอคือมันมากับตัวนี้เลยตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าเป็นสัปเหร่ออย่างนี้เนาะครับผมทำไมเลือกเป็นตัวสัปเหร่อ
มันรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่แบบบ้าบอๆติ๊งตองติ๊งตองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเข้ากับหนูดี
ตาแดงด้วยนะเนี่ยทำไมตาแดงร้องไห้เปล่า
เปล่าค่ะ
ไม่ใช่เนาะอ๋อเป็น character อ่ะครับผมอ่ะ
cos เป็นอาราตากิอิโตะครับ
ครับผมเป็นตัวแบบไหนครับ
เป็นตัวละครที่บ้าๆบอๆขี้เล่นครับ
เป็นตัวฝั่งฮีโร่ใช่ไหม
ฝั่งฮีโร่ครับ
ฝั่งฮีโร่นี่อยู่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับผมอันนี้คอสเพลย์กันมานานหรือยัง
เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
โอ้นานแล้วเนาะมีช่องทางการติดตามไหมฝากแฟนๆได้นะ
ไม่ค่อยมีเลยค่ะไม่ค่อยได้คอสเพลย์เท่าไหร่ค่ะนานๆทีคอส
ครับผมใครมีอะไรอยากจะฝากอะไรบ้างเชิญเลยครับผม
ไม่มี
ไม่มีเนาะโอเคครับผมขอบคุณมากครับ อ่ะวันนี้งานก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับทางเวทีก็เปิดเพลงผับปิดแล้วนะครับผมโอเคมีงานหน้าเราพามาเดินเที่ยวกันอีกวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย